เอาล่ะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องลึกเบื้องหลังที่สุดของ5ผู้เฒ่าแห่งดวงดาวกันครับ ท่านผู้ชมคงจะทราบพื้นฐานกันดีอยู่แล้วว่า พวกเขานั้นมีต้นแบบมาจากดวงดาวทั้ง 5 ดวงในระบบสุริยะ และเป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกโรมันทั้งหมด และยังมีพลังโยไคในตำนานของประเทศญี่ปุ่น แต่คำถามสำคัญก็คือ เหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังในการคัดเลือกสัญลักษณ์เหล่านี้ นั่นคืออะไรกันแน่ ความจริงนั้นก็คือพวกเขานั้นไม่ใช่เพียงแค่เผ่ามังกรฟ้า ที่จะมีแค่คำนำหน้าของคำว่านักบุญนำหน้าพวกเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่พวกเขานั้นคือนักบุญผู้ค้ำจุนอำนาจของโลก และอยู่บนจุดสูงสุดอย่างมาริจัว และนี่คือประเด็นสำคัญล่ะครับ เพราะที่มาของพลังโยไคของพวกเขานั้นถูกกำหนดจากเรื่องราวของนักบุญผู้ทรงอิทธิพลทั้ง 4 ท่าน ในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ นอกจากนี้การตีความของสัญลักษณ์ของรัฐบาลโลกทั้งหมด ตั้งแต่เรดไลน์ไปจนถึงแกรนด์ไลน์จนถึงปราสาทแพนเจีย ล้วนสื่อถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจของจักรวรรดิอังกฤษในอดีต ซึ่งเป็นภาพรวมของการรวบรวมอำนาจเอาไว้ในกำมือของจักรวรรดิเพียงจักรวรรดิเดียว ในคลิปนี้เราจะมาคลี่คลายให้ฟังกันครับว่า ต้นแบบของนักบุญเหล่านี้มีเรื่องราวเป็นอย่างไร และมันเชื่อมโยงกับพลังโยไคที่มาของพลังของพวกเขาได้ยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันที่5ผู้เฒ่าที่ถูกออกแบบตามต้นแบบของนักบุญกันครับหนึ่งเลยก็คือเซนต์อีธานวีนัสซือจูโร่นักรบแห่งคำสาป ต้นแบบทางตะวันตกของเขาก็คือเซนต์จอร์จนั่นเองครับ นักบุญประจำชาติของประเทศอังกฤษ ผู้ขี่ม้าขาวสังหารมังกร เพื่อปกป้องศรัทธา เป็นสัญลักษณ์ของนักรบผู้พลีชีพเพื่อศรัทธา พลังโยไคของเขาก็คือบาคตสึม้าโครงกระดูกที่กลับมาพร้อมกับความภักดีและศรัทธาที่แรงกล้า ซึ่งความเหมาะสมที่อาจารย์โอดาเลือกม้าบาคตสึมานี้ ก็เป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาที่ยืนยาวกว่าความตาย มาสะท้อนด้านมืดของเซนต์จอร์จ อีธานจึงเป็นนักรบแห่งคำสาปผู้ที่มีศรัทธาในตนเอง และกลายเป็นพันธนาการบังคับให้ต้องทำสงครามอย่างไม่มีสิ้นสุด 2 นะครับ เซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์ ศาสดาแห่งการพิพากษา ต้นแบบทางตะวันตกของนักบุญของเขาก็คือ นักบุญแพทริกครับ นักบุญประจำชาติของไอร์แลนด์ ผู้มีตำนานขับไล่งูออกจากแผ่นดิน พลังโยไคของเขาก็คือหนอนทรายหรือว่า sandworm สัตว์อสูรที่คอยกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคัดกรองสิ่งดีงามเอาไว้ ความเหมาะสมที่เหมาะสมกับพลังโยไคของเขาก็คือ การเลือกหนอนทราย ซึ่งสะท้อนแนวคิดของการล้างบาป ก็สอดคล้องกันกับบทบาทของเซนต์แพทริกผู้ขับไล่งูออกจากแผ่นดินเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นที่มาของต้นแบบของเซนต์จูปิเตอร์ ซึ่งเป็นผู้พิพากษาที่เชื่อว่าต้องกลืนกินความชั่วร้าย เพื่อทำลงไว้ในกฎระเบียบของโลกที่สร้างขึ้นมาด้วยบาปเช่นกัน 3 ก็คือเซนต์เจกาเซียซัตเทิลนักรบแห่งวิทยาศาสตร์และกระทรวงกลาโหม ซึ่งคนนี้จะแตกต่างออกไป เพราะว่าไม่ได้มีธีมนักบุญของทั้ง 4 คนมาอยู่ในต้นแบบของเขา แต่เซนต์แซเทิร์นนั้นได้ต้นแบบมาจากเทพโครนอส เทพแห่งกาลเวลา ผู้กลืนกินลูกของตนเอง และตัวของเขายังทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลความมั่นคงของโลกอีกด้วย พลังโยไคของเขาก็คือโอชิอุนิ ปีศาจหัววัวร่างแมงมุม ที่คอยดูดกลืนจิตวิญญาณทั้งหมด ความเหมาะสมที่อาจารย์โอดะเลือกให้แซเทิร์นในฐานะผู้ควบคุมกาลเวลาของโลก ต้องคอยกลืนกิน หรือกำจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่แตกต่างและสั่นคลอนความมั่นคง เพื่อรักษาซึ่งอำนาจให้คงอยู่เอาไว้ตลอดไป เซนต์มาคัสมาร์ทเสียงแห่งอดีตที่ถูกกลืนกิน ต้นแบบของเขาก็คือ นักบุญเซนต์เดวิดนั่นเอง นักบุญแห่งเวล ดินแดนที่ถูกควบรวมเอาไว้ในสหราชอาณาจักรอังกฤษตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว ที่มาของการถูกลืมในธงนะครับ เหตุผลที่สัญลักษณ์ของเวลนั้นไม่ถูกควบรวมเอาไว้ในธงยูเนียนแจ็คก็เป็นเพราะเวลนั้นถูกควบรวมไปกับประเทศอังกฤษอย่างเบ็ดเสร็จแล้ว ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ทำให้เวลนั้นถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษมาตั้งแต่แรก ต่างจากสกอตแลนด์และไอร์แลนด์ที่มีการรวมชาติในภายหลัง ด้วยเหตุนี้ธงยูเนียนแจ็คจึงมีแค่สัญลักษณ์ของอังกฤษ สกอตแลนด์และไอร์แลนด์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เห็นสัญลักษณ์ของเวลอยู่ในธงนะครับ นี่จึงเป็นสัญลักษณ์ดินแดนที่ถูกกลืนกิน และถูกลืมในประวัติศาสตร์นั่นเอง พลังโยไคของเขาก็มาจากอิซึมาเดะนกปีศาจที่เกิดจากความอยุติธรรม และจะบินร้องถามว่าอีกนานแค่ไหน ความทุกข์นี้จะสิ้นสุด ต่อไปก็คือเซนต์ท็อปแมนวาคิลี่หมูป่าผู้ภักดี ต้นแบบทางตะวันตกนะครับ ก็คือธงของสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นนักบุญประจำสกอตแลนด์ นักบุญคนนั้นก็มีชื่อว่าเซนต์แอนดรูแห่งสกอตแลนด์นั่นเอง ผู้ที่ถูกตรึงกางเขนแบบรูปตัว X เพราะไม่ยอมละทิ้งศรัทธา ธงของสกอตแลนด์ก็ถูกควบรวมเอาไว้อยู่ในธงของยูเนียนแจ็คนั่นแหละครับ พลังโยไคที่เหมาะสมกับเขาก็คือโฮกิ หรือว่าแฟงชิ หมูป่าขนาดใหญ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและความบ้าคลั่ง ผู้ที่ปรากฏตัวเพื่อสังหารผู้ที่ทำผิดคำสาบาน ซึ่งก็เหมาะสมกับการเลือกหมูป่าผู้ภักดีอย่างแฟงชิตัวนี้ มาควบคู่ไปกับเซนต์แอนดรู เมื่อมองมาใน5ผู้เฒ่าทั้ง 5 คนรวมกัน เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าพวกเขานั้นก็เปรียบเสมือนนักบุญทั้ง 4 ของชาติอังกฤษนะครับ และจุดสูงสุดนั่นก็คือท่านอิม ผู้เป็นศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริง เมื่อเราพูดถึงสัญลักษณ์แห่งอำนาจ เราจะต้องเริ่มจากศูนย์กลางของโลกใบนี้ นั่นก็คือมาริจัวครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องชื่อกันก่อนนะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสับสนว่า ตกลงแล้วมันอ่านว่าแมรี่จัวหรือว่ามาริจัวกันแน่ ซึ่งก็ต้องบอกจริงๆว่ามันก็ถูกทั้งคู่นั่นแหละครับ ชื่อนี้มันก็มีต้นกำเนิดมาจากภาษาฝรั่งเศส แต่ความหมายที่เชื่อมโยงกับคำว่าแมรี่ในภาษาอังกฤษ หรือพระแม่มารีนั่นเอง ในเวอร์ชั่นภาคไทยของเรานะครับ เราจะคุ้นเคยกับชื่อ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาริจัว ที่ใช้คำว่ามารีก็เป็นการทับศัพท์ในสำเนียงของไทยเราเองนี่แหละครับ ที่เราเรียกว่ามารีแต่ไม่ใช่แมรี่ แต่ถ้าพูดในภาษาไทยหรือเป็นสำเนียงของเรา เราก็จะพูดเพี้ยนไปนั่นเอง จากแมรี่จึงกลายมาเป็นมารีนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าพระแม่มารีมีความสำคัญอย่างไร พระแม่มารีก็คือมารดาของพระเยซูในศาสนาคริสต์ครับ และมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ให้กำเนิดองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือผู้สร้างนั่นเอง เมื่อถูกนำมาตีความในโลกของ One Piece ชื่อมาริจัวจึงหมายถึงเมืองหลวงที่ให้กำเนิดพระเจ้าแห่งโลกใบนี้ หรือสถานที่ของเผ่ามังกรฟ้าที่ตั้งตนเป็นพระเจ้าเหนือมวลมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวล ซึ่งก็คือเผ่ามังกรฟ้าทุกคนที่อยู่อาศัยอยู่บนมาริจัวนั่นแหละครับ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกอย่างท่านอิม จึงสามารถเปรียบเทียบได้กับมารดาของพระเจ้า หรือผู้ให้กำเนิดอำนาจศักดิ์สิทธิ์จอมปลอมขึ้นมา ของเผ่ามังกรฟ้าที่ทำให้พวกเขาได้เรืองอำนาจจนมาถึงทุกวันนี้ การตั้งต้นจากมารีจัวก็คือการเน้นย้ำว่าเผ่ามังกรฟ้ากำลังจำลองโครงสร้างของศาสนา โดยให้ตนเองนั้นเป็นศูนย์กลางของศาสนาโลกที่พวกเขาปั้นแต่งขึ้นมาเอง ไม้กางเขนแห่งอำนาจ แผนที่โลก One Piece นั้นถูกออกแบบมาให้มีเรดรายกับแกนรายตัดผ่านกัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของไม้กางเขนโดยตรง มันคือการอ้างอิงถึงธงชาติประเทศอังกฤษยูเนียนแจ็คที่ใช้ไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ของการครอบงำในนามของความศักดิ์สิทธิ์ ปราสาทแพนเจียนะครับ ชื่อนี้ก็มาจากมหาทวีปที่ผมเคยพูดไปแล้ว ที่เคยรวมแผ่นดินทั้งหมดหนึ่งเดียวแผ่นดินใหญ่ๆเอาไว้เพียงแผ่นเดียวในโลกใบนี้ ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นเชิงสัญลักษณ์ ถึงการรวบรวมอำนาจทั้งหมดไว้ในกำมือของรัฐบาลโลก ความหมายโดยรวมของอาจารย์โอดะ การเลือกสัญลักษณ์เหล่านี้มาตีความรวมกันอย่างชาญฉลาด ก็เพื่อสื่อถึงว่า รัฐบาลโลกคือภาพแทนของความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิอังกฤษในอดีต ที่ยังคงคอยควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเอาไว้ในการ์ตูนเรื่องนี้ ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าธงชาติของอังกฤษนั้นมีอยู่2แบบหลักๆ ทำไมมันถึงมีธง2อัน ธงอีกหนึ่งก็คือธงกางเขนสีแดง เป็นธงชาติประจำของประเทศอังกฤษเพียงประเทศเดียว และอีกธงหนึ่งก็คือธงของยูเนียนแจ็ค มันถูกตั้งชื่อว่ายูเนียนแจ็คและมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้น ธงยูเนียนแจ็คนะครับ คือธงที่แสดงถึงการรวบรวมอำนาจของอาณาจักรของทั้งอังกฤษ สกอตแลนด์ และไอร์แลนด์ รวมเข้าไว้ด้วยกันเป็นผืนเดียว ซึ่งมันเป็นวิวัฒนาการของหน้าตาธงอันนี้ ที่เอาสัญลักษณ์ของแต่ละชาติมารวมกันนั่นเองครับ ต้นกำเนิดของการรวมชาติ การรวมกันนี้ถูกนำมาใช้เป็นเชิงสัญลักษณ์ผ่านเรื่องราวของนักบุญทั้ง 4 ครับ เซนต์จอร์จก็คือตัวแทนของอังกฤษ ไม้กางเขนสีแดงบนพื้นสีขาว เซนต์แอนดรู คือตัวแทนของสกอตแลนด์ ไม้กางเขนรูปตัว X สีขาวบนพื้นสีน้ำเงิน เซนต์แพทริก คือตัวแทนของไอร์แลนด์ ไม้กางเขนตัว X สีแดงบนพื้นสีขาว และแม้แต่เซนต์เดวิดแห่งเวลส์จะเป็นประเทศเดียวที่ถูกลืมเพราะไม่ถูกใส่สัญลักษณ์เอาไว้ในธงนะครับ แต่ก็ถูกอ้างอิงถึงนักบุญเหล่านี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือรากฐานของการรวบรวมอำนาจของสหราชอาณาจักรอังกฤษในอดีต ซึ่งอยู่ในโลกความเป็นจริง และมันถูกจำลองมาใส่ในการ์ตูน One Piece เรื่องนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้ มันจึงถูกนำมาตีความแบบหลอกๆให้คนทั้งโลกรู้ว่าระบบที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยการแบ่งอำนาจเท่าเทียมกัน และไม่มีใครถือครองอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียวนั้น เพราะฉะนั้นไอ้จุดทั้ง 5 จุดนี้ ก็มีที่มาจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์จริงของพระเจ้าหรือว่าพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน ถ้าเรามองมาในบริบทของเรื่องราวในการ์ตูน One Piece นะครับ มันจึงถูกนำมาตีความเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอำนาจที่ทัดเทียมกันของ5ผู้เฒ่าทั้ง 5 คน ที่อำนาจนั้นพวกเขามีอำนาจล้นมือที่เท่ากันที่ถูกนำไปใส่ในธงของรัฐบาลโลก และทีนี้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาอีกที มันก็คือไม้กางเขนที่อยู่หลัง 5 จุดนั่นแหละครับ มันหมายถึงพระเจ้าที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกพวกเขาขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งคนส่วนมาก หมายถึงในการ์ตูน One Piece นะครับ ตัวละครในการ์ตูน One Piece จะเข้าใจผิดว่า ไอ้ระบบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างเท่าเทียมกัน แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ ว่ามันหลอกลวง เพราะฉะนั้นผู้ที่สั่งการพวกเขาอยู่แบบลับๆ บนจุดสูงสุดของโลก และมีอำนาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด มันก็คือท่านอิม พระเจ้าที่แท้จริงที่เป็นตัวแทนของไม้กางเขนที่อยู่บนธงของรัฐบาลโลกนั่นเองครับ ทีนี้มันจึงถูกนำมาตีความเป็นสัญลักษณ์ของรัฐบาลโลกที่มีไม้กางเขน และก็มีจุดทั้ง 5 จุดที่เปรียบเสมือนตัวแทนของ 5 ผู้เฒ่าทั้ง 5 คน ถูกนำมาตีความรวมกันเป็นระบบลวงโลกที่ถูกสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวใน One Piece ที่อาจารย์โอดะหยิบยกจากเรื่องราวในตำนานจริง มาดัดแปลงและผสมผสานเข้ากับจินตนาการของตนเอง ให้เข้ากับเรื่องราวในการ์ตูนที่ตนเองนั้นแต่งขึ้นมา โอเคครับ เมื่อพูดจบไปแล้ว ทีนี้ผมได้เล่าเรื่องของ5ผู้เฒ่าทั้ง 5 คน แบบฉบับมัดรวมแบบย่อๆไปแล้ว ซึ่งรวบรัดและไม่ลงรายละเอียดมากถึง5ผู้เฒ่าทุกคน แต่ผมจะยกตัวอย่างมาแค่คนเดียว เป็นหนึ่งใน5ผู้เฒ่าคนเดียวเท่านั้น หลักๆที่ผมจะได้นำข้อมูลของเขา มาพูดแบบเจาะลึกและจัดเต็มลงรายละเอียดทั้งหมด โดยยกตัวอย่างมาแค่คนเดียว นั่นก็คือ 5 ผู้เฒ่าที่โดดเด่นที่สุด นั่นก็คือเซนต์อีธานวีนัสซึจิโร่ผู้ถือดาบ ก็ตรงที่เขานั้นมีสถานะนักรบมากกว่านักการเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นมาตลอดทั้งเนื้อเรื่อง ซึ่งมันเป็นแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ใส่ชุดเหมือนกับคนอื่น และถือดาบมีความเป็นนักรบมากกว่า5ผู้เฒ่าทั้ง4คน เพราะทั้ง4คนนั้นจะให้ความรู้สึกเป็นนักการเมืองมากกว่านักรบใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ล่ะครับ มันมีที่มาเป็นยังไง เป็นแบบไหน ทำไมตัวละครนี้ถึงมีลักษณะ character แบบนั้น ที่มามันก็คือเรื่องราวของนักบุญจอร์จนี่แหละครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของเขาต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่าเรื่องราวของเขานั้น เขาไม่ใช่นักบุญมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่เขาเป็นนักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ที่ขี่ม้าขาวคนหนึ่งอยู่ในสนามรบ เซนต์จอร์จนั้นถูกยกย่องให้เป็นนักบุญประจำชาติของอังกฤษในภายหลัง เพราะเขาตายด้วยศรัทธาที่แรงกล้ามากพอ แม้จะถูกทรมานแค่ไหน เขาก็ไม่ยอมละทิ้งอุดมการณ์ที่มีต่อพระเจ้าหรือความเชื่อของเขา ทำให้เขาถูกยอมรับให้กลายเป็นนักบุญได้ในที่สุด ด้วยรากฐานนี้ล่ะครับทำให้เซนต์อีธานโดดเด่นยิ่งกว่าใคร และมีสถานะเป็นนักรบเพียงคนเดียวในบรรดา5ผู้เฒ่าทั้งหมด เพราะเขาเป็นนักรบมาก่อนนักบุญนั่นเองครับ อาจารย์โอดะได้สร้างอีธานขึ้นมาจากส่วนผสมที่ลงตัวของเรื่องราวการเสียสละของทั้งสองฝั่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักบุญและต้นแบบหน้าตาของเขา ใบหน้าและบุคลิกหน้าตาของเขานั้น อีธานนั้นก็แทบจะถอดแบบมาจากมหาตมะคานธี นักปฏิวัติของอินเดียที่ต่อสู้กับประเทศอังกฤษด้วยสันติวิธี แต่สุดท้ายก็อย่างที่เรารู้ล่ะครับ เขาก็ถูกลอบยิงสังหาร ซึ่งเป็นการเสียสละเพื่ออุดมการณ์ที่ก็สอดคล้องกับประวัติของเซนต์จอร์จที่ผมเล่าไปนั่นแหละครับ พลังโยไคของเขาก็คือโยไคบาคตสึหรือม้าโครงกระดูกที่เป็นม้าที่ตายในสนามรบ ซึ่งทั้งเซนต์จอร์จก็ตายเพราะศรัทธาและไม่ยอมละทิ้งศรัทธา มหาตมะคานธีก็ตายเพราะอุดมการณ์และม้าบาคตสึพลังของเขา ก็เป็นเรื่องราวที่ม้าตัวนี้ก็ตายในสนามรบและกลายมาเป็นวิญญาณผีม้านั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็ล้วนมีเรื่องราวที่สอดคล้องกันที่อาจารย์โอดะนำไปใส่ในตัวละครตัวนี้นั่นเองครับ และเขายังถูกคาดหวังว่าอาจจะถือโชไดคิเทสึ1ใน 12 สุดยอดแห่งดาบของโลก One Piece ซึ่งเป็นดาบสายอาถรรพ์สูงสุดในบรรดาตระกูลโชไดคิเทสึทั้งหมด มันก็จะมีซังไดคิเทสึ นิไดคิเทสึ และโชไดคิเทสึนี่แหละครับมันคือตระกูลดาบอาถรรพ์ในโลกของ One Piece สมมติว่าถ้าเขาถือดาบนี้จริงๆ ก็เหมาะสมมาก เพราะโซโลเองก็ยังถือซังไดคิเทสึฉะนั้นในเหตุการณ์ที่ท่านผู้ชมเคยดูมาแล้วที่ภาคเอกเฮดนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นสองคนนี้ปะทะดาบกัน ซึ่งต่างคนต่างก็พูดสบถออกมาดังๆว่าคิเทสึพร้อมกัน เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นเรื่องราวในการยืนยันแบบอ้อมๆของอาจารย์โอดะก็ได้ว่าไอ้ดาบเล่มนี้นี่แหละมันคือโชไดคิเทสึที่เขาถือครองเอาไว้ ซึ่งก็อยู่ในมือของ5ผู้เฒ่าคนนี้นั่นเอง และทั้งคู่ก็มีดาบสายอาถรรพ์เป็นอาวุธประจำกาย ความเหมาะสมของพลังม้าผีกับดาบอาถรรพ์ทำให้เซนต์อีธานวีนัสซึจิโร่เป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบที่สุดของการรวมสัญลักษณ์แห่งคำสาปและการเสียสละในหมู่5ผู้เฒ่าทั้งหมด และสุดท้ายนะครับ นี่คือบทสรุปที่มาของสัญลักษณ์ของธงของประเทศอังกฤษนะครับ ธงไม้กางเขนสีแดงบนพื้นสีขาว ซึ่งเป็นธงประจำชาติของอังกฤษ เป็นสัญลักษณ์ของเซนต์จอร์จนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแบบสุ่มๆนะครับ หมายถึงธงจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้หมายถึงธงที่อยู่ในการ์ตูน หมายถึงธงของประเทศอังกฤษจริงๆนั่นแหละ มันเป็นการนำสองความหมายมาประกบกัน ธงสีแดงหมายถึงเลือด หรือการเสียสละชีวิต ในการถูกทรมานของนักบุญจอร์จ พื้นสีขาวก็หมายถึงศรัทธาที่บริสุทธิ์และแรงกล้าของเขา นี่แหละครับคือที่มาของธงอังกฤษ และเป็นเรื่องราวของเซนต์อีธานวีนัสซิจูโร่ด้วย ซึ่งเขาก็มีต้นแบบมาจากนักบุญจอร์จคนนี้ ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ นอกจากอิทธิพลของโลกตะวันตกแล้ว นักบุญอังกฤษแล้วนะครับ อาจารย์โอดะยังได้นำเอาแนวคิดของผู้พิทักษ์โลกจากศาสนาพุทธมารวมด้วยเช่นกัน นอกจากคริสต์แล้วก็มาพุทธด้วย ซึ่งนั่นก็คือสี่จตุโลกบาล ผู้เป็นเทพพิทักษ์ของทั้งสี่ทิศ ถ้าเปรียบเทียบนักบุญในศาสนาคริสต์ทีนี้ถ้ามองมาในพุทธบ้างก็คือสี่จตุโลกบาลคนนี้นี่แหละครับ ที่มีสถานะเหมาะสมและเหมือนกันในสองศาสนา หากเทียบกับสถานะของห้าผู้เฒ่าแล้ว เราจะเห็นความสอดคล้องของพลังโยไคกับจตุโลกบาลทั้ง4อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ เซนต์มาคัสมาร์ทผู้มีพลังของอิซึมาเดะนกผีปีศาจจะมีความสอดคล้องกันกับท้าววิรูปักษ์ผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก ซึ่งมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับนก หรือว่าสัตว์ปีกอย่างพญาครุฑนั่นเองครับ ต่อมาก็คือเซนต์ชาเพิร์ดจูปิเตอร์ ผู้มีพลังเกี่ยวกับหนอนทรายยักษ์ ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้พิภพ และจะมีความสอดคล้องกันกับท้าววิรุฬหก ผู้พิทักษ์ทิศใต้ ซึ่งมีลักษณะเกี่ยวข้องกันกับนาคหรือว่างู สิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใต้ดิน เซนต์ทอมแมนวาคิรีผู้มีพลังโฮกิหรือแฟงชิ หมูป่าขนาดใหญ่ที่แสดงความบ้าคลั่งและความภักดี จะมีความสอดคล้องกันกับท้าวตถาระทะ มันอาจจะออกเสียงยากนิดหนึ่ง ซึ่งมันอ่านว่าท้าวทตาระทะนั่นแหละ ผู้พิทักษ์ทิศตะวันออกที่มีความเกี่ยวข้องกันกับธาตุไฟหรือความข้างแค้น และสุดท้ายเซนต์บารอนวีนัสซึจิโร่ผู้มีพลังเกี่ยวกับบาคตสึม้าโครงกระดูก และมีความสอดคล้องกันกับท้าวเวสสุวรรณผู้พิทักษ์ทิศเหนือที่มีสถานะเป็นนักรบ และภูตผีเหล่าปีศาจก็สอดคล้องกับสถานะนักรบของอีธานและม้าปีศาจของเขาอย่างบาคตสึ จะเห็นได้ว่าการออกแบบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของนักบุญในโลกของตะวันตก แต่เป็นการนำเอาสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์โลกจากศาสนาพุทธเข้าไปรวมอยู่ด้วยอย่างสี่จตุโลกบาล มารวมกันเป็นมิติแห่งตะวันออกและตะวันตกเสริมความแข็งแกร่งให้แก่พระเจ้าจอมปลอมแห่งโลก One Piece เพราะในการ์ตูนเรื่องนี้มันคือการที่เอาเรื่องราวของความเชื่อของมนุษย์ของเรานะครับ มาย่อในรูปแบบรวมกัน และปั่นรวมกันเป็นเวอร์ชั่นเดียว
Such power must be new to you. You should first spar with them a while.
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างอำนาจกัน ว่ารัฐบาลโลกยังถูกจำลองมาจากลำดับชั้นของเทวทูตทั้ง 3 ชั้นในคัมภีร์ไบเบิล อันนี้จะยกตัวอย่างแค่ในเรื่องของศาสนาคริสต์อย่างหลักๆ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นได้ชัดที่สุด เซราฟิม คือเทวทูตชั้นสูงสุด นั่นก็คือเซราฟิมที่อยู่ในเรื่องราวนั่นแหละครับ ที่มาแทนที่เจ็ดเทพโจรสลัดที่ถูกสร้างโดยเวก้าพัง นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะของโลกใน One Piece เครูบิม เทวทูตชั้นรองลงมา ก็คือเทวทูตผู้พิทักษ์สวนอีเดน ในคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งเป็น5ผู้เฒ่าทั้ง 5 คนนั่นเอง ที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์อำนาจหลอกๆของท่านอิมเอาไว้เป็นฉากหน้านั่นเอง ต่อมาก็คืออัครเทวทูตหรือว่า Archangel ที่ทุกคนรู้จักดี คือทหารของพระเจ้า ซึ่งเป็นภาคีอัศวินเทพในเรื่องราว ที่มีบทบาทที่สอดคล้องกับตำแหน่งนี้ของ Archangel ในคัมภีร์ไบเบิลนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาของความยิ่งใหญ่และการจำลองอำนาจสูงสุดของโลก จากเรื่องเล่าความเชื่อของมนุษย์เอามาไว้ในการ์ตูนเรื่องนี้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมสัญลักษณ์ที่มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ความเชื่อที่แตกต่างกัน ถึงมารวมกันได้อย่างลงตัวและแม่นยำลงล็อกกันขนาดนี้ คำตอบก็คือเรื่องราวเหล่านี้ล้วนมาจากแม่แบบเดียวกันของความเชื่อของมนุษย์ที่คล้ายคลึงกันตั้งแต่แรกนั่นเองครับ นักวิเคราะห์เชื่อว่า ต้นแบบของความเชื่อทั้งหมดนั้น มีรากฐานจากที่เดียวกัน มาตั้งแต่ยุคโบราณอย่างซูเมเรียนแล้ว ดังนั้นเรื่องราวความเชื่อของมนุษย์ ถึงแม้จะมีหน้าตา การเรียกชื่อ ภาษาที่แตกต่างกัน แต่มันก็มีพล็อตเรื่องและแม่แบบมาจากที่เดียวกัน นั่นเองครับ อาจารย์โอดะจึงเล็งเห็นความคล้ายคลึงกันและเหมือนกันของแม่แบบทางความเชื่อเหล่านี้ และนำมาเป็นส่วนผสมที่ลงล็อกกันอย่างน่าประหลาด และนี่แหละครับคือที่มาที่ทำให้องค์ประกอบประกอบเข้ากัน และผสมผสานกันเข้ากันอย่างลงตัวได้ในที่สุด เพราะเรื่องราวนั้นของความเชื่อของมนุษย์ของเรานะครับ มันเหมือนกันมาตั้งแต่แรกนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อ ที่ถูกนำมาใส่ในตัวละครเหล่านี้ และถูกจัดองค์ประกอบเป็นโครงสร้างของอำนาจในโลกของ One Piece ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบจากโลกจริงของเราบ้าง นั่นก็คือระบบสังคมโลกจริงของเราเลย ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งมันก็มาจากการแบ่งอำนาจในระบบสังคมของเรานี่แหละครับ นั่นก็คือ UN คณะรัฐมนตรีความมั่นคงถาวรทั้ง 5 ประเทศนั่นเองครับ ซึ่งเราผู้แทนทั้ง 5 ประเทศคนนี้ก็เปรียบเสมือนตัวละครของใน One Piece นั่นแหละครับ ที่ถูกนำไปจำลองเอาไว้เป็นอำนาจปัจจุบันของเรา เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่า คณะรัฐมนตรีความมั่นคงของ UN เนี่ยมีหน้าที่หลักในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงของโลก ซึ่งมันจะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 15 ประเทศทั่วทั้งโลก แต่มันจะมีอยู่เพียง 5 ประเทศเท่านั้นนะครับที่เป็นสมาชิกถาวรที่มีอำนาจล้นฟ้า นั่นก็คือมีอยู่ทั้งหมด 5 ประเทศ 5 ประเทศนี้มีอะไรบ้าง 1 ก็คือพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา 2. สหราชอาณาจักรอังกฤษ 3. ฝรั่งเศส 4. รัสเซีย สมัยนั้นก็คือสหภาพโซเวียตครับ และสุดท้ายก็คือจีน เหตุผลที่ต้องแบ่ง 5 ประเทศนี้เป็นสมาชิกถาวร ก็เพราะว่าพวกเขาคือกลุ่มประเทศที่ชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 พวกเขาจึงได้ถูกมอบอำนาจพิเศษที่เรียกว่าสิทธิวีโต้ หรืออำนาจในการยับยั้งมติใด ๆ ให้เป็นโมฆะได้ทันที พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหนึ่งในบุคคลที่เป็นตัวแทนของ 5 ประเทศนี้ ไม่เห็นด้วยกับมติโลก เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น มติทั้งหมดจะยุติลงได้ทันที และนี่แหละครับ เราก็กลับมาที่ในการ์ตูน One Piece กันบ้าง ถึงแม้5ผู้เฒ่าคนนี้ที่เป็นผู้ควบคุมและคอยสั่งการอำนาจของโลก โดยใช้หลักการการแบ่งอำนาจเป็น 5 ส่วนแบบลวงโลก แต่จริงๆแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังและคอยควบคุมอำนาจทั้งหมด ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นใคร นั่นก็คือท่านอิมในเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้ ส่วนเรื่องราวในโลกความเป็นจริง ก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ผู้ที่ก่อตั้ง UN ขึ้นมา และกุมอำนาจหลักเป็นประเทศไหนใช่ไหมครับ เขามีฉายาว่าพ่อทุกสถาบันนั่นเอง ท่านผู้ชมคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมหมายถึงประเทศไหน นั่นแหละครับ คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ของผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริงใน UN เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ถูกนำไปใส่ในการ์ตูน One Piece ซึ่งก็คือการสะท้อนสังคมของอำนาจจริงๆจากโลกของเราที่ถูกนำไปใส่ในการ์ตูนเรื่องนี้ มันจึงเป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้ที่สามารถตีความและสอดแทรกเนื้อหาด้านมืดของสังคม ให้เข้าไปอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ได้อย่างแนบเนียน เรื่องราวที่เราพูดกันทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตีความจากศาสนา ไม้กางเขนทั้ง 5 จุด หรือการเมืองคณะรัฐมนตรี UN ล้วนตอกย้ำไปถึงระบบเดียวนั่นก็คือ ระบบลวงโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ระบบนี้ถูกตีความจากการเมืองการปกครองของทั่วโลก ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำแห่งประชาธิปไตย ที่บอกว่าประชาชนนั้นมีอำนาจมากที่สุด แต่จริงๆแล้วอำนาจก็ยังถูกผูกขาดอยู่กับแค่ระดับสูง หรือผู้ที่มีอำนาจเงินทอง และสิทธิสั่งการควบคุมกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เบื้องบนทั้งหมดอยู่ดี มันก็แค่ระบบที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้รู้สึกดีว่ามันไม่ใช่เผด็จการ แต่จริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลัง มันก็คือเงาของเผด็จการในเงามืดนั่นแหละครับ นี่จึงเป็นเหมือนเรื่องราวของบัลลังก์แห่งความว่างเปล่า ที่พวกเขาทราบกันดีอยู่แล้วครับ ที่บอกว่าอำนาจนี้จะถูกแบ่งเท่ากันทั้ง 5 คน หรือก็คือ 5 ผู้เฒ่านั่นแหละครับ แต่สุดท้ายก็มีคนคนหนึ่ง จู่ๆก็ขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ บนบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าหน้าตาเฉยเลย และเป็นคนที่คอยสั่งการและบงการทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้มาตั้งแต่แรก และนี่แหละครับคือการตีความและการสอดเสียดด้านมืดของระบบการปกครอง ที่ถูกนำมาใส่ในการ์ตูนเรื่องนี้ ว่าจริงๆแล้วอำนาจไม่ได้อยู่ที่คนส่วนมาก และจะไม่ถูกแบ่งเท่ากันแบบเท่าเทียมจริงๆ แต่สุดท้ายอำนาจก็อยู่ในมือของแค่คนคนเดียว และถูกสร้างระบบขึ้นมาแบบหลอกๆ เพื่อให้รู้สึกดีว่ามันไม่ใช่เผด็จการ มันเป็นประชาธิปไตยนะจ๊ะ อะไรประมาณนั้น ดังนั้นเรื่องราวที่มาของ5ผู้เฒ่าที่คอยอยู่ในห้องแห่งอำนาจ และสั่งการทุกสิ่งทุกอย่างผ่านกองทัพเรือ ไซเฟอร์โพลและหน่วยงานรัฐต่างๆ ที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้าโดยตรง จึงเป็นการตีความร่วมกันของสามมหาอำนาจหลักๆ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรา ประกอบไปด้วยจักรวรรดิโรมัน ต้นแบบแม่แบบที่มาของเผด็จการตลอดชีวิต 2 ก็คือ สหราชอาณาจักร ประเทศแห่งการล่าอาณานิคม และการคอยควบคุมดินแดนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่พวกเขายิ่งใหญ่ถึงขนาดครอบครองดินแดนถึง1 ใน 4 ของโลก เหมือนกับเรื่องราวของบรรณาการฟ้าที่ต้องส่งให้เผ่ามังกรฟ้าที่อยู่ในเรื่องราวของ One Piece นั่นแหละครับ ต่อมาก็คือ สหรัฐอเมริกา มหาอำนาจปัจจุบัน ผู้สร้างกฎระเบียบโลกนี้ใหม่ขึ้นมาทั้งหมด หลังจากชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 และขึ้นมากลายเป็นพี่ใหญ่ คอยควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง และจัดระบบเศรษฐกิจโลก การเมืองการเงินทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากเขานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวและองค์ประกอบทั้งหมดของ5ผู้เฒ่า และเรื่องราวความเชื่อผสมกันกับโลกความเป็นจริงที่ถูกนำมาสะท้อนผ่านการ์ตูนเรื่องนี้ หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนคงจะมีความสุขกับเรื่องราวที่ผมนำมานะครับ